นะครับนะนะส่ายเมืองเพชรนะครับ ตัวนี้นะสายผิวน้ำสายแมลงตกน้ำนะ สี่จุดห้า นะครับ ของมาแล้วนะครับ ดู action นะครับนะนะ โอ้โหแขนลอกนะแดงออดแอดออดแอดสงสัยต้องถึงเวลาเปลี่ยนแขนลอกแล้ว นะครับ นี่ เป็นส่ายลุยหมายนะครับนั่นนะอ่ะมาดู action นะครับ มันสายลุย ตัวนี้เผอิญมันมีใบไม้ นี่ครับนั่นนะดู เขาจะสายยิบยิบ นะสายเหมือนตีลุยผักบุ้งลุยอะไรได้เหมาะนะครับนั่นนะนะส่ายเมืองเพชรนะครับ ใครที่แบบปลาเคี้ยวๆนะครับนี่โอ้โหดูสาย นะสายสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้เห็น action ใกล้ๆนะครับสำหรับส่ายเมืองเพชร นะครับ อ่ะมาดู action ใกล้ๆเลยนะ เหมือนเรานั่งดูอยู่ หน้าเหยื่อ นี่ครับนั่นนะโอ้โหส่ายเมืองเพชรนะครับ เติมของแล้วนะครับ ก็สั่งซื้อกันเลยนะครับส่ายเมืองเพชร สี่จุดห้า นะครับ เติมของแล้ว นี่โอ้โห ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ